สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเป็นกระเป๋าสะพายข้างจูลองนะครับ เป็นใบแบบขนาด สิบสอง นิ้วเลยนะใหญ่กำลังดีนะครับคือแบบใหญ่สะใจกำลังดีเลยเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับร้านที่ผมซื้อมานะมีประมาณสี่สีนะครับอันนี้ที่ผมเอามาเนี่ยเป็นสีสนิมทุกคนสวยทีเดียวเลยนะครับเป็นผ้าจูลองเหมือนเป็นผ้ากระสอบอะไรพวกนี้ค่อนข้างทนนะผ้าพวกนี้นะครับทนทานแข็งแรงน่าดูเลยนะครับตัวสายนะครับยาวอันนี้คือปรับสั้นสุดนะสะพายข้างได้แบบนี้นะนี่คือสายสั้นสุดนะครับสายสั้นสุดนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็นสายยาวสุดนะครับสะพายเฉียงสะพายอะไรได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่านี่นี่คือปรับยาวสุดให้ดูเลยนะนี่ปรับยาวสุดเลยนะครับปรับยาวสุดก็ก็ห้อยได้ขนาดถึงประมาณหัวเข่าอย่างนี้เลยนะเกือบถึงหัวเข่าเลยนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับหรือว่าสะพายขึ้นมาสักนิดนึงจะปรับสักความยาวปรับขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะทุกคนอ่านี่คือถ้าปรับขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งนะแล้วก็สะพายข้างนะครับแบบขึ้นแบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่เออแล้วแต่ชอบนะคือกระเป๋ามันใบใหญ่สะใจดีนะครับช่องเก็บของเยอะมากทีเดียวเลยเจ็ดช่องนะทุกคนช่องแรกนะครับช่องช่องหน้าสุดช่องเล็กนี้นะครับช่องแรกนะครับอยู่ข้างหน้าสุดนี้เลยช่องแรก เก็บของได้เยอะดีนะครับ ช่องที่สองนะครับขึ้นมาใหญ่มาอีกหน่อยนึงอ่าอยู่ยังอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับยังอยู่ข้างหน้าอยู่ช่องใหญ่มากเนี่ยดูนะมือล้วงเข้าไปได้ข้อมือหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ช่องที่สาม ก็ขยับขึ้นมาอีกนะครับยังอยู่ข้างนอกอยู่ อ่าช่องที่สามนะครับ ช่องที่สี่เป็นช่องใหญ่นี่อ่าช่องใหญ่ด้านในนะครับช่องใหญ่ด้านในยังซอยมีช่องเล็กนะครับเก็บแยกของเก็บแยกของชิ้นเล็กได้นะครับมีซิปให้ช่องในนะข้างในนี้ข้างในนี้ยังมีช่องช่องเล็กที่เป็นซิปให้อยู่นะครับอ่าข้างในนี้มีสองช่องนะครับอันนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วนะครับช่องเล็กมีห้านะครับแล้วก็ด้านหลังยังมีอยู่ด้านหลังมีให้อีกช่องหนึ่งนะครับช่องใหญ่เหมือนกันด้านหลังนะช่องที่หกแล้วนะครับช่องที่เจ็ดอยู่ด้านข้างนี้ทุกคนเนี่ยเป็นช่องเล็กนี่นะครับใส่ขวดน้ำขวดเล็กๆได้อยู่นะอ่านะครับใส่ขวดน้ำขวดเล็กๆได้นะครับต้องขวดเล็กจริงๆนะนี่นะครับใส่เก็บของอะไรที่มันเป็นแบบกาแฟป๋องอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับเป็นเครื่องดื่มกระป๋องอะไรเงี้ยเนี่ยใส่ขวดน้ำขวดเล็กๆได้นะครับหรือว่าใส่อะไรที่มันเป็นลักษณะของแท่งๆยาวๆใส่ช่องนี้ได้ทุกคนอุปกรณ์เล็กชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับอ่าโอเคเลยข้างในนี้เป็นนี่ข้างในนี้เป็นเป็นเป็นผ้าพลาสติกข้างในนะกันน้ำได้นะครับผมเนี่ยข้างในนี้เป็นผ้าโพลีอีกทีนึงนะอ่ากันน้ำได้นะครับตัวเพราะว่าตัวผ้าภายนอกเนี่ยเขาหนาอยู่แล้วเป็นผ้าเป็นเป็นผ้าจูลองนี่นะตัวผ้าตัวตัวสายก็เป็นผ้านะครับตัวสายก็เป็นผ้านิ่มตัวสายเป็นผ้านิ่มแม้เวลาสะพายนะครับไม่ระคายเคืองไม่เจ็บบ่าไม่เจ็บไหล่ทุกคนใบใหญ่สะใจดีมากเลยนะครับเก็บของได้เยอะทีเดียวสะพายก็ได้หลายรูปแบบแล้วแต่ถนัดแล้วแต่ดีไซน์กันเลยนะครับนี่มารีวิวชี้เป้าให้ดูกันสั้นๆนะประมาณนี้นะครับ เขาลองคลิกลิงก์ครับเลือกกันนะเขามีสี่สีนะที่ผมที่ผมเอามานะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็มีที่เป็นรูปรูปลวดลายแบบอื่นก็มีอีกนะลองเข้าไปดูกันนะทุกคนแต่ละสีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นลายนี้ทั้งหมดนะอ่าต้องก็ต้องลองคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับอ่ากระเป๋าสะพายข้างนะครับผ้าจูลองปรับสายได้ขนาด สิบสอง นิ้วใหญ่กำลังดีเลยนะครับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ